สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านสบายดีสุขุทุกคน ผู้ที่เข้ามาชมคลิปช่องแม่ยายเงิงสิถ่ายหาแต่ยายเงิงนี่นะพายายมาโรงหมอพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มันมีแต่อยากหากกับอยากหากเนาะเลยมาโรงหมอมื้อนี้มาซักยา
อาการบ่อาการบ่สู้ดียายเงิงว่ะ
อืมบ่ม่วนในท้องนี่ละเป็นหยืงอยู่
เครือต้นหมาต้นหญ้าคิ้วก็ต้มแล้ว ลองเบิดทุกอย่างหั้นแหละพี่น้องเอ้ยลองทุกสิ่งทุกอย่างให้เลาลองนะคันมันจะกินหยังมาจั่งผิดนะ
จักกินมาเรื่อยๆมื้อน่ะกินเมี่ยง3-4คำเป็นอีกหนึ่งมาแล้วก็เลยมากินเมี่ยงหมักแข้หมักเขือนี่แหละ แล้วก็ต่อมาก็มากินป่นกบผัด มันหักเป็นเองมัน
อืมไปไหม เข้าไปไหม อืม
เอื้องโอ้ให้ช่วยบีบให้ก็เอื้อง
สิซักพร้อมกันโลดบ่
ว่าอันนี้ก็ซักหั้นแหละเฮ้ยซักแต่เก่าก็มันยังมีแห้งลงไปนำกันซักอันนี้แล้วก็กินยาดีกระเพาะก็ยังลงนำอันนี้มันโลเฮ็ดได้ก็บ่ลงอืมจะว่ามาซัก
คือบ่ไปหลินนำเนาะ
ในเก้าอี้เพิ่นก็ลงวัดลงว่า
ลง ลงวัดเบิดมื้อ
นั่งหั้นแหล้วเอ้อมาเลย
มื้อเจ้าสิไปสวรรค์บ่
อืมมึงบ่ไปนำกูบ่
ไผแหน่
กูกับมึงนั่นแหละ
อืมคันสองคนไปอยู่คันหลายคนเราบ่อยากไป
มันไปก็ตามแต่เอื้อน้อยเอื้อน้อยอยากไปนำ
เราบ่สุดอีกแหละตั๋วเรา
เอ้าของเราฮะอยากไปนำ
พอดีแล้วกูสิให้ซื้ออันนั้นมาให้
ชื่อหยัง
ซื้อคือหอมบักเตะน่ะกูหอมกูอันน่ะ
ปรับผ้านุ่ม
ปะปะนุ่มกับแนวซักหั้นเด้
เนื้อสะแบบใด
ของเล็ก น้อยเด้ของเตะเด้
เออ มันก็เป็นน้ำ
เออ
มันบ่ได้เสียบนำบ่ป้าอยู่เทิง
คือกัน ฮะ
มันบ่ได้เสียบบ่
บ่มีแต่อึกนึกมีแต่อยากหะคือใช้แนวกินก็อยากหะมันล่มให้ช่วยบีบก็หะบ่จักเอื้อมจักพี่ชังใส่เป็นเอือกเอือกก็
เออจะอยากได้ไปห้องบักเต้นะพอดีแหละเออบุ้มเออบุ้มพาไปซื้อนำ
ยากินซิมีติดินเฮา
อืม
ยากินเฮามันเบิดซิมีแต่ดินมีแต่ยาซัก
เฮาสิซื้อมาให้ดอก
สิมีที่ดินเม็ดเบิดบ่
อืม
ป้าซักแล้วนะเถื่อมันบ่ถูกแล้วมัน
มีแต่เลือดแต่เอเอ็กตัวหยำ
อืมคันชุก่อนนี่ก็ขึ้นแห้งๆก็มึงก็ซักยาให้กูหั้นเด้ยาอันนี้แต่ว่ามึงซักให้นะก็มึงเอา AX ให้กูกินโลด
อืม
วาบลงโลดในหน้าเอิกหน้าอ่างก็อันนี้ก็พังเบิ่งมันมีแต่อยากหะ
คันว่าผิดแกงหน่อไม้เพิ่นบ่ได้กินแต่เฮิงๆอะเนาะ
เออ
บ่ได้
มันขึ้นน่ะมันบ่ลงเลย
เออมันขึ้นมันบ่ลง มันกิน
ไปหากินแนวอื่นซ้ำมันก็อันนั้นที่ว่าแต่แกงหน่อไม้พี่สัง
อืม อืม กินเม็ด
เขาคอเขาขัว
อืม
ป้าโถกะลำเบิดเนาะ
ว้ายกัน
นำเบิดเลยโรคกระเพาะ
แม่นกะลำเบิดซุแนว
เขาบอกเขาเบื่อแกงแนวอื่น
อืมปึไปกินนี่นะกินแกงหวายเพิ่มนี่
อืม
จะมาว่าอยากหากบาดนี้ตะกี้
เขาเบื่อเหรอ
ตะกี้ก็บ่ได้อยากหากแห้งดอกก็เป็นบาด มันเบื่อบาดนี้โลดอยากหากอยู่เรื่อยๆไปกินแกงหวายใส่ข้าวเบื่อ
นอนลง แทกความดัน
อืม
กินกระเพาะขาดจะจุก
โอ้ยทางหลังรถงามแท้
ท้องก็เจ็บไปเบิดมันอันน่ะแห้งมันบายก็บ่อยากได้คือจังว่า
มาแขนเจ้าหมดลงมานอนน้ำกูว่าซื้อหมดแรง
ๆอืม
ไม่ย่านพี่สัง
เฮาบ่ลงได้
หืมย่านตายพี่สังไปนอนอยู่เฮือนคนตายยังบ่ได้ย่าน
หมายคือคนตายกับเฮานี่อยู่ล้อมกลางหมู่
เอาใจ
เออได้เงินหลายบ่ใช่
อืม
ไปเบิดมือเบิดเว้นได้เงินหลายบ่มึงไปหอดใส่หวยขูดแบบได้อีกก็มาขูดนะ
นั่นเด้นะ
ในไซมาให้กูเบิ่งดู
นี่พี่น้องเราเอื้อมจังซี่แหละ
หัวเสียงกล้วย
เนาะคันเอาคักๆอะจนเอิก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 จนบ่ได้หายใจเลย ไปฮอดไสน่ะ
น้องห้องไผ่อ่ะ
แบบใหม่บ่นี่
อันนี้หาพันอันนี้เศร้าเลิกกันนี่
เอามันบ่แม่นแบบเก่าติ
บอก
แบบหาแบบเศร้าบัดนี้
ตัวนี้นั่นใด
อืออันนี้หาพัน
อาจับไว้แล้วกูสิขูดนำมันได้เงินอยู่ดอก
เอาว่าสารยายเงิงบัดนี้
ซักยาบำรุง
ตอนจบกระเพาะขึ้น
ตามกับปั้นเขาไป
เอ้ยสิอย่างมาเลยบุ
เห็นบ่ก็บ่เห็นก็เบิ่ง
เห็นของเจ้าเงียงนะเออมึงจะไปใส่แรงยามนะกูเด้อ
แม่นอันนี้เราเป็นหมู่
อืมบ่ทันได้เมื่อดิแม่มันเมื่อเลย
มันอยู่พี่บ่
ปล่อยดูป่ะปล่อยมือแล้วมันเด็กกูอีกแล้วบ่ไปตัด
จบ แทงบักอีนี่อะอีไปให้อาบุ๋มซักยาให้วิตามิน
บ่ขัวโปน
ซักหัวมันหน่อยลงให้มันไปบวชก่อน อีไปบวชเด้อ
ไปบวชโลด
ไปบวชอยู่นำยยพ่อใหญ่เกี้ยง เอามันไปบวชแม่
มันบ่ทันขี้บ่ทันแค่
<laughs>
ไปให้ ไปให้บาปซ้ำมาบ่
เอาไปอยู่นำพ่อใหญ่เกี้ยงมันชินจะกินขนมกินผู้เดียวเราก็แพงหั้นแหละเนาะ
อืม
หน่วยขนมนี่อีเอ้ยเราเอามาให้เป็นกระทงนั่นแหละเขาใส่บาตรเราบ่ให้ซ้ำคนเราเก็บไว้ให้บักหำบักหำก็นอน กินนั่งกินเราซื้อแพมเพิร์สให้อยู่วัด กลางคืนน่ะใส่อยู่แพมเพิร์สนะ
ปลาโทรศัพท์ฮ้อนไปเบิด
อืม
อืม
กลางคืนก็ใส่แพมเพิร์สยามมันเหี่ยวใส่บ่นอนยายเงิงเราสะอาดได้เราบ่ให้รูดให้เหี่ยย้านเด็กน้อยเผลอเหี่ยว อันหนึ่งใส่ได้อยู่10มื้อ
ไม่หยัง
แพมเพิร์ส
ไปเพื่อไผ
มันเพิร์สว่าอีเฮ้ย
เป็นเพิดก็ได้ลักเทื่อมันบ่เหี่ยวสองคืนไปใส่คืนหน้ารถไปคนละทางล่ะ
จะบ่ได้แสบนะบ่ป้า
ฮะ
จะบ่ได้แสบนะบ่
บ่มีแต่แต่ มันหน่ายอาหาร
มันนูน
เออ มันนูนมีแต่นูน
ยาตัวมันเสดีนูนน่ะก็เบิดมืออื้ออดุนก็แล้ว
กดไหลย้อนอิหยังเป็นกรดไหลย้อนนะบุ
อืม มีแต่มันนูนนาง
อันนี้มันแม่นอยู่บ่กรดไหลย้อนบ่แม่นดอกเนาะ
อดไล่ยอดแล้วมันนูนอยากออกแต่ทางเก่า
เจ้าอย่าหากบ่แม่
โรคกระเพาะ
เอ้ยเอื้อมออกเบิดแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เช้าอยากหากแล้วเว้ยคันมันมันนูนขึ้นแล้วก็อยากหากแล้วก็เอื้อมบีบก็เอื้อมแล้วก็มีแต่มันนูนนั่นแหละ
เสียยาน้ำหรือเสียยาเม็ด
ยาน้ำหรือยาเม็ด
ยาน้ำกับแนวเดียวกันนั่นน่ะ
เจ้ากินถืออยู่ว่ายาน้ำอันนี้
เด้นะ
เออ อันนี้เขาก็หะ
ซาเฮากินหรือมีแต่แห้งแหนน
เออ
บ่ถือแล้วบ่เอา
แม่นมีแต่เอเอ็กเลย
เอาแต่แอเอ็ก
เออกินบ่แน่มีแต่
ไปหยังยาหยังบ่มี ประมาณวันพุธบ่ได้แสบเนาะยาตัว
บ่บ่ได้แสบ
ยาตัวดีนูนดีอันนี้อีกกระเบิด
มีแต่นูน
เอาแต่ตัวนี้แหละมากิน
อืมมีแต่นูนเป็นหมื่นหมื่น
ไอ้ใส่ซัมมโนจ้ะนะ
คันท้องลัน โอกโอกละไข้แน่
บ่ป้าใส่ซัมมโนจ้ะนะ
บ่ได้ถือว่ามาเนาะละมากูของกูบ่เป็นตาอยู่
อยู่บ่ม่วนเพิ่นว่ากูสิโซอีกแล้วนี่เพิ่นว่า
อืม
ไปหยำกินแต่ละซองเม็ด
อืม
เราจ่ายก็ได้ยายเก็บไว้เถอะอันเงิน20บาทจ้ะ <laughs> เราผู้มี40บาทนี่เราสิจ่าย
ซัมมาโนว่าได้ก็นางเลขเพื่อนเจ้า
เราลืมแล้ว
เจ้าสองสมบ่คือเจ้าสาม
ก็สามบ่เหือ
เออเจ้าสามหั่นแหละระดับกู
ใบยังก็บ่ให้คุณดี
ใบซาว
ใบเศร้าบาทหรือใบสิพัน
ใบสิบพัน <laughs> สิขี้โกงเอาเงินหมอ
มื้อนี้คนมาซื้อยาคุมหลายหลาย
จักไผอันมาอันนี้กะทิอยู่ในนี่เนาะ
ครับ
เจ้าก็อย่าจับกว่าเจ้าของไผแม่เอ้ย
จักอีหยัง
น้องไผก็หยิบถิ่มอืม
ไปหยิบใส่สิจังแล้วก็เอาห้อยขวด
นั่นใช้น้ำบ่นี่
หกหกสิบสามบ่
อืมแต่หกสิบสามสิบสองนั่นแหละแม่มึงไล่ว่าหกสิบสอง
เห็นแต่แม่ทะมองเว้าถึงเงินว่าเราเราบ่ทันได้
อืม
กระเพาะเราคือยามได้ซักแต่ยาบำรุงลงแล้วไข้ลงแต่ตะกี้
อืมจากยาบำรุงน้ำกินยาน้ำได้จ้ะคำบอกกินยามันก็บ่ลงคือกันหั้นมาหาใครแหน่มัน
หัวเริ่มยองแล้วตอนนี้ มื้ออื่นก็เซาแหละช่วงวะโลดแหละ
มีแต่นูนนั่นแหละนูนจากห้ามันแหน่มันนูนขึ้นนูนขึ้น
หากเราบ่มีหากเราบ่มีน้ำผึ้งเนาะแม่คันมีน้ำผึ้งยังว่าเราสิมาพุนอันเขาเจ้าว่าอัน
น้ำผึ้งในเรือนนะ
มีบ่
อืม
เราสิมาตีให้เจ้ากินเราสิตากกล้วยซะกล้วยดิบ ตากกล้วยดิบแล้วก็มาบดบดมันมุ่นๆแล้วก็มากอยใส่กับน้ำผึ้งให้เจ้ากิน
บางคนก็บ่ถือซ้ำกล้วย
เออบ่คืออีแม่นี่
กินตามกระเพาะคน
แม่นมันเป็นกระเพาะบางคน
พวกกระเพาะเสียบกระเพาะออกร้อนผู้จั่งกินกล้วย กระเพาะนูนเนี่ยไปกินแฮ่งนูนตื้อ
แม่น
เออส่ำบ่พอเนาะมันอัดหูลมทงหูน้ำบ่
มันแฮ่งหลาย
มันมันผาด
กระเพาะมันก็หลายกระเพาะ
มันผัก
เออแฮ่งบ่ตดบ่ขี้แฮ่งเต็กเจ้าแม่เอ้ย
อันนี้กระเพาะนูน
มันบ่แม่นกระเพาะออกร้อน
มันวืนๆขึ้นมา
คือกระเพาะกินหยังลงไปแล้วก็เสียบถ่ายออกร้อนนั่นเขาจั่งกิน
เออ เออ กินกล้วยกับน้ำผึ้งอันนี้ไปกินแฮ่งสิเพิ่มอาการนะ
แต่กล้วยมันเฮ็ดเคลือบให้ถ่ายยาก
อืม
อันนี้แฮ่งนูนตื้มปกติคนปกตินี่กินกล้วยยังแน่น
อืมแบบว่านูนนะนูนขึ้นแล้วก็อยากหาอยากพี่จังเบื่อหน่ายแนวกิน คันลังเทื่อคันท้องเฮาลั่นเก้อโอกนั่นชี้โต๊ดแน่นั่นปากก็คืออยากแน่นะอือว่าบ่อยากหากว่าซั่นซะคันมันบ่บ่ลั่นนะโอ้ยมีแต่ตีขึ้นตีขึ้น
อ่ะ
มากูก็บายอันสำลี
นางพญาหมอ <laughs> สีจวดๆอยู่
อืมบายสำลีเฮ้ย
พอแล้วยายเออ
อืมพอ
ฉีดเออ
อืม
ไปโกโฮมกลับบ้านเฮา
ไป
เศร้าแล้วแหละ พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี